โอเคค่ะ มาต่อกันที่ข้อ เจ็ดสิบหก เลยค่ะ ข้อ เจ็ดสิบหก นะคะ เขาเปลี่ยนเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับดาราศาสตร์และ อืม เขาบอกว่า ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ จะมีวิวัฒนาการตามข้อใด ข้อ หนึ่ง ช่วงชีวิตสั้นและกลายเป็นหลุมดำ ข้อ สอง ช่วงชีวิตยาวและกลายเป็นดาวนิวตรอน ข้อ สาม ช่วงชีวิตยาวและกลายเป็นดาวแคระขาว ข้อ สี่ ช่วงชีวิตสั้นและกลายเป็นดาวแคระดำ โจทย์แนวนี้ค่อนข้างจะออกบ่อยนะ พี่เจอในหลายปีแล้ว กรกฎาคมห้าสามก็ออกคล้ายๆอย่างนี้เหมือนกัน โอเคนะ อืม ดาวฤกษ์ที่มีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ จะมีวิวัฒนาการตามข้อใด หนึ่ง ชีวิตสั้น จะดูจากช้อยนะคะ จะมีสองแบบก็คือมีชีวิตสั้นกับชีวิตยาวใช่ป่ะ เออ แล้วก็จะมีสี่คำ มีสามคำตอบ เออ สี่คำตอบเนาะ คือมีหลุมดำ ดาวนิวตรอน ดาวแคระขาว แล้วก็ดาวแคระดำ โอเค ทีนี้เรามาดูวิวัฒนาการดาวฤกษ์จริงๆกันเลยดีกว่า อาจจะมองไม่ค่อยเห็นพี่จะค่อยๆชี้อธิบายไปนะคะ อันนี้น้องจะเห็นรูปร่างเป็นแปลกๆประหลาดๆ อันนี้เราเรียกว่าเนบิวลา ก็คือเป็นกลุ่มก๊าซร้อน เห็นปะเออ เนบิวลาเขียนอย่างนี้นะ N E B U L A ก็คือเนบิวลาก็เป็นกลุ่มก๊าซร้อนต่างๆนี่แหละ เป็นก๊าซที่ไฮโดรเจนที่มันร้อนๆ มีความร้อนอยู่ระหว่างดาวอะไรเงี้ย รวมกันเป็นกลุ่มๆ จากนั้นเมื่อกลุ่มก๊าซร้อนเนี่ยมันรวมตัวกันหนาแน่นขึ้นหนาแน่นขึ้น จนเกิดกลายเป็น โปรโตสตาร์ โปรโตสตาร์คืออะไร โปรโตสตาร์เป็นเหมือนแบบทารกอะดาวทารก อืม ก็คือก่อนเป็นดาว สภาพก่อนเป็นดาว สภาพก่อนเป็นดาวเนี่ยก็คือการที่กลุ่มก๊าซร้อนมันรวมตัวหนาแน่นจนกลายเป็นทรงกลมนี้ ทรงกลมนี้ แต่ว่าเออมันยังไม่เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ภายในดาว โอเคปะ เราก็เลยเรียกว่าว่าโปรโตสตาร์ แต่มันเริ่มมีความร้อนอยู่ภายในดาวทำให้เกิดแสงสว่างได้แล้วแหละ เพราะว่ามันเป็นความร้อนเนื่องจากการอัดกันแน่นของกลุ่มก๊าซ โอเคไหมอืม ทีนี้พอมันความร้อนมากจนถึงจุดหนึ่ง โปรโตสตาร์ก็จะเปลี่ยนกลายเป็น star อย่างแท้จริง เนื่องจากการที่มันมี เอ่อ เขาเรียกว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์เกิดขึ้นในดาวปุ๊บ โปรโตสตาร์จะเปลี่ยนกลายเป็น star ก็คือโปรโตสตาร์มีปฏิกิริยาเคมีปฏิกิริยาปฏิกิริยานิวเคลียร์ภายในดาวเมื่อไหร่ปุ๊บ มันจะเปลี่ยนร่างกลายเป็นดาวทันที โอเคปะอืม ดังนั้นตรงนี้ตัดสินกันที่ปฏิกิริยานิวเคลียร์ภายในดาวนะคะ โอเคนะ ทีนี้การที่มันรวมตัวกันเป็นอย่างเงี้ย มันจะแบ่งออกเป็นสองพวกทันที ก็คือพวกมวลน้อยกับพวกมวลมาก อืม พวกมวลน้อยก็เสมือนว่าคนกินน้อย ก็จะค่อยกินกินกิน มันต้องกินตัวเองถูกไหมดาวเนี่ย เพราะว่ามันใช้พลังงานจากตัวของมันเองถูกไหมคะ ถ้าเป็นมวลน้อยมันก็จะกินน้อย แล้วมันก็จะใช้เวลากินนาน อืม มันก็ใช้เวลายาวนานกว่าจะจุดถึงจุดจบของมันโอเคปะถ้ามวลน้อยจะใช้เวลานานนะคะ ก็คือจะค่อยๆกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช้พลังงานค่อยๆค่อยๆใช้พลังงานเล็กๆเล็กๆจนช่วงท้ายของดาวเนี่ย มันจะพองตัวออกกลายเป็นดาวยักษ์แดงฟึบ Red Giant ดาวยักษ์แดงอย่างนี้ อืม พอมันเป็นดาวยักษ์แดงปุ๊บ ก็จะเป็นการระเบิดออกฟึบเป่าเป่าพวกสารต่างๆออกไปนอกอวกาศ อืม พอมันเป่าออกไปแล้วมันจะเหลือซากที่หลงเหลืออยู่เรียกว่า planetary nebula โอเคปะอืม จะเหลือซากที่หลงเหลืออยู่เราเรียกว่า planetary nebula ซึ่งมันจะเป็นการก่อให้เกิดดาวฤกษ์ต่อไปได้ เป็นเหมือนเป็นสารซากซากการระเบิดอะไรเงี้ย เออ ที่ใจกลางของ planetary nebula จะพบดาวแคระขาว อืม ดาวแคระขาว ดังนั้นจุดจบของดาวฤกษ์มวลน้อย จะกลายเป็นดาวแคระขาวนะคะ โอเคปะอืม ทีนี้ลองมาดูที่ดาวฤกษ์มวลมากปึ๊บ ดาวฤกษ์มวลมากเปรียบเสมือนว่าคนตัวใหญ่กินเยอะ แล้วมันต้องกินตัวเองด้วย ดังนั้นพอมันกินเยอะมันก็ยิ่งตัวใหญ่ถูก เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ คนคนยิ่งตัวใหญ่ก็ยิ่งกินเยอะถูกปะพอมันกินเยอะปุ๊บเชื้อเพลิงต่างๆที่มันอยู่ในดาวมันจะหมดเร็ว ดังนั้นช่วงชีวิตของดาวมวลมากเนี่ยจะสั้น อืม ค่อนข้างจะแบบสั้นมากเลย พอพอ พอมันใกล้ช่วงท้ายๆของดาวเนี่ย มันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงเหมือนกัน แต่เราจะเรียกว่าดาวซูเปอร์ยักษ์แดง เขาเรียกว่า Red Super Giant Giant แปลว่ายักษ์ ถูกไหมคะซูเปอร์ก็คือแบบยิ่งใหญ่ถูกไหมอืม จากธรรมดาเราเรียกว่า Red Giant อย่างเดียวก็คือยักษ์แดง แต่พอมันเป็นดาวฤกษ์มวลมาก เราจะเรียกสภาวะนี้ของมันว่า Red Super Giant อืม พอมันเป็น Red Super Giant เสร็จแล้วมันก็จะระเบิดออกตูมกลายเป็นระเบิดออก การระเบิดออกนี้เราเรียกว่าซูเปอร์โนวานะคะ ซูเปอร์โนวาการระเบิดอย่างเงี้ยซูเปอร์โนวาเนี่ย จะมีพลังรุนแรงมหาศาลมาก ถึงขนาดที่ว่าสมมุติเราเห็นกาแล็กซี่อันหนึ่งใช่ไหมนอกโลกกาแล็กซี่อันหนึ่งสมมติเป็นแอนโดรเมดาอย่างเงี้ยแหละกาแล็กซี่อันหนึ่งอยู่นอกโลก แล้วมันมีดาวดวงหนึ่งเกิดซูเปอร์โนวาตูมทำให้เราเห็นซูเปอร์โนวาเนี้ยสว่างกว่ากาแล็กซี่ทั้งกาแล็กซี่อีกอะคือพลังงานของการระเบิดซูเปอร์โนวาเนี่ยค่อนข้างจะมากมาก เคยมีบันทึกสมัยโบราณบอกไว้ว่า มีดาวดวงนึงอยู่ๆก็สว่างทำให้กลางคืนอะสว่างด้วยเป็นเวลาหลายหลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลยอะน้องลองลองคิดดูว่าซูเปอร์โนวามันมีพลังงานมหาศาลขนาดไหนถูกไหมอืม ทีนี้หลังจากเกิดระเบิดซูเปอร์โนวาแล้วเนี่ย ที่ใจกลางของมัน จะเกิดกลายเป็นดาวนิวตรอน เป็น neutron star หรือเป็นหลุมดำ ซึ่งสองอันนี้ขึ้นกับมวล ถ้ามวลมากๆ จะกลายเป็นหลุมดำ ถ้ามวลน้อยลงมาหน่อย แต่ก็ยังมากอยู่เนี่ย ก็จะกลายเป็นดาวนิวตรอน โอเค ตอนนี้มีจุดจบของดาวฤกษ์สามแบบ หนึ่งคือดาวแคระขาว สองคือดาวนิวตรอน สามคือหลุมดำ ถูกปะ อืม ทีนี้มันมีอีกคำหนึ่งคือเป็นดาวแคระดำ ดาวแคระดำคืออะไรคะ ดาวแคระดำก็จะคล้ายกับดาวแคระขาว คล้ายๆกัน แต่คือดาวแคระขาว ดาวแคระดำคือดาวแคระขาวที่ไม่มีพลังงานความร้อนแล้ว โอเคปะ อืม ทีนี้เรามาดูโจทย์ โจทย์เขาบอกว่ามีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ใช่ปะ มวลมากกว่าดวงอาทิตย์ ดังนั้นควรจะมีชีวิตสั้นหรือชีวิตยาวคะ มวลมากชีวิตสั้นหรือชีวิตยาวเอ่ย มวลมากตัวใหญ่กินเยอะ กินเยอะปุ๊บหมดเร็วถูกไหม ดังนั้นต้องมีช่วงชีวิตที่สั้น อืม ข้อหนึ่งกับข้อสี่จำเป็นคำตอบ ข้อสองกับข้อข้อสามเนี่ยตัดออกไปเลย เพราะมันมีช่วงชีวิตยาวเนี่ยไม่ใช่แล้ว ถูกไหม แล้วก็มีที่สั้นเหมือนกัน เราต้องมาดูตัวท้าย หนึ่งกลายเป็นหลุมดำ สองกลายเป็นดาวแคระดำ ถามว่าดาวแคระดำเหมือนกับดาวแคระขาวไหมเอ่ย เหมือนใช่ไหม จะเป็นจุดจบของคล้ายๆกันใช่ป่ะ ไม่ได้เหมือนแต่ทีเดียว มันจะเป็นจุดจบของดาวฤกษ์มวลน้อยถูกไหมคะ ดวงอาทิตย์ก็จะเกิดเป็นดาวแคระขาวเหมือนกัน ถูกไหม อืม ดังนั้นดาวแคระดำเนี่ย มันจึงไม่สามารถเป็นไปได้เลย เพราะว่ามันต้องมีมวลน้อยๆถูกปะ แต่อันนี้มันมวลมากถูกปะ อืม ดาวแคระดำจึงไม่ถูกต้อง คำตอบที่เหลือเหลือข้อเดียวแล้ว ก็คือข้อหนึ่ง เป็นช่วงชีวิตสั้นแล้วก็กลายเป็นหลุมดำ ความจริงมันจะกลายเป็นหลุมดำหรือดาวนิวตรอนก็ได้ ถูกปะ มันจะกลายเป็นดาวนิวตรอนหรือหลุมดำก็ได้ แต่ว่าโจทย์ตัดออกไปทำให้เราเหลือแค่ข้อนี้ข้อเดียว คือช่วงชีวิตสั้นและกลายเป็นหลุมดำ โอเค คำตอบของข้อ เจ็ดสิบหก จึงตอบข้อหนึ่งนะคะ โอเค ทวนใหม่อีกครั้งหนึ่ง ดาวฤกษ์มวลน้อย อายุสั้นหรืออายุยาว มวลน้อยตัวเล็กกินน้อย ค่อยๆกินไปเรื่อยๆ ดังนั้นจึงมีช่วงชีวิตยาว ถูกปะ มีช่วงชีวิตยาว มวลน้อยจะมีช่วงชีวิตยาว จุดจบของมันจะกลายเป็นดาวแคระขาว นานๆไปจะกลายเป็นดาวแคระดำ ทีนี้ดาวฤกษ์มวลมากตัวใหญ่ กินเยอะ กินเยอะปุ๊บหมดเร็ว หมดเร็วจึงช่วงชีวิตสั้นนั่นเอง สั้นมากเลย สั้นปุ๊บเกิดซูเปอร์โนวา หลังจากซูเปอร์โนวาจะเปลี่ยนเป็นสองแบบ เลือกได้สองแบบ ตามมวลของมันถูกไหม ถ้ามวลมากๆจะกลายเป็นหลุมดำ ถ้ามวลมากปานกลางจะกลายเป็นดาวนิวตรอน โอเคปะ โอเค ดังนั้น ข้อนี้จึงต้องตอบข้ออะไรเอ่ย มวลมากจึงต้องตอบช่วงชีวิตสั้น แล้วก็เป็นหลุมดำถูกไหมคะ ข้อ เจ็ดสิบหก จึงตอบข้อหนึ่งนั่นเอง โอเคเนาะ เข้าใจนะคะ